อ่ะสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี โซกราบอไทยบ้านครับ วันนี้เรามาดูนะครับ เจ้าโกเบกับเจ้า หัวนี่ค่ายใหม่บ่ จากจีนนะครับนี่ ไชน่า อนุบาซานีไม่ใช่ซานีนี่ว่า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี นะ โอ้คันเหลืองมันซานีครับ นี่ครับตัวนู้นเจ้าโกเบครับ มาดูการขุดโคกหนองนาครับนี่ มาดูฝีมือเจ้าเงาะเนี่ย จะคือไหมครับนี่ นะครับเจ้าเงาะขับคันนู้นครับ เดี๋ยวเราไปดูแบบใกล้ๆกันเลยครับนี่มันได้อรรถรสนะ โอ้ สองคันครับวันนี้
ว่า
อ๋อ
ที่โอ้ยอบรมรำไงรำรำไงนะ
ไอ้โคกหนองนากี่บ่
ว่าราที่ทราฟีโนมุยใคร
อ๋อ
ใครลุกลึกเตะลึกรวม
ลึกตัวมันแตรกรอกูโอ้ยเนาะตัวละ
ไปกี่กันแสน
นี่งบมาเส้น
โล บาท
งบ
ใบรายใบราย
ลูกช่วยประมาณ
ช่วยตมัดเลย
โอ้เจียเตอ โอ้ปัดบานสระฟรีเว้ย
ให้ไปโอ้ยมาน้องเอง
เมมไรก็ปุ๊บให้แน่
ลูกลูกอ่ะ แล้วก็ระบองดำลุกดำแปลบาท
ว่า โอ้สนอมไว้สิเนี่ย อุ้ยมีแต่นาดินด้านี่นาดินเลิงกันเลยดำบานได้รอ
มันคุยใจ โคกหนองนาโมเดลเอง
บาทสมัยนี้ตะโคกโรนาเจริญ
ดำเพลดำนี่โห
นี่ซึมยรถเกรดมาปรับแต่บ้านใจ
นู่นรถเองเมียนเนาะยาไป
บาท โอ้ย้อนใส่ไหมครับ <laughs> นั่นแหละ บางเงาะบางเงาะ โอ้ย้อนแสงฝั่งนี้ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันครับ
ลงใส่ใส่มาปี
บาท
ใส่ใส่ไก่กันเนาะ
ใส่ใกล้ดูขนาดไอ้น้อง
เก่งแต่นอกลม
ยังยังจิกลงตัวเนาะ
โรคเนี่ยสระนมวยตี
อ๋อ อ๋อเชื่อมรุ่นเนี่ย ครับตัวนี้เก็บงานแล้วครับนี่ ปรับหน้าดิน <laughs> เดี๋ยวไปดูฝีมือเจ้าเงาะใกล้ๆกันหน่อย นี่ครับฝีมือเจ้าเงาะครับนี่ โคกหนองนาโมเดลครับ งบหนึ่งแสนครับนี่ จากโครงการรัฐบาลครับ ไปอบรมห้าวันนะครับ ขุดสระฟรีครับรัฐบาลเอาให้เลย เขตอำเภอกระสังครับขุดฟรี นี่ครับ กับเจ้าโกเบครับ เอส เค สองร้อยครับนี่ โอ้สะดือลึกอยู่เด้นี่ นี่ครับงานจะเสร็จแล้วครับเก็บงานนะวันนี้ สองคัน ขุดต้นบายแล้วครับนี่สระลูกหนึ่งแต่ก็จะขุดทำคลองไปเชื่อมต่อ อีกสระลูกหนึ่งครับอยู่ฝั่งนู้น เป็นคลองไส้ไก่ไป โอ้มาแล้วมาแล้วจะเงาะมาแล้วเช็คแฮนด์หน่อยดิจะเงาะเช็คแฮนด์หน่อยดิ <laughs> อ๋อฝีมือจะเงาะพอได้อยู่ครับนี่ สระโคกหนองนาโมเดล โอ้อากาศร้อนหน่อยวันนี้ ตอนเช้าอากาศร้อน ตอนเย็นฝนตก นะครับ โศกราวก็แบบนี้นะครับ บรรยากาศบ้านๆครับนี่ มาดูเก็บงานนะครับนี่ โอ้ นี่ครับ สุรัตน์ค้าข้าวครับนี่ เจ้าคูเวต้าคันเล็กมาแล้วครับอีกคันหนึ่ง เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นครับฝั่งนี้มันย้อนแสง โอ้ มุมนี้ครับเห็นสามคันเลยครับนี่ โอ้ เจ้า คูโบต้ามาแล้วครับอีกคันหนึ่งครับนะกำลังลงครับ ตัวเล็กนี่น่าจะมาขุดคลองไส้ไก่หรือเปล่าคันเล็ก เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมห้องคนขับเลยครับนี่ อู้ หนักเหมือนกันดิ คาบูต้า ยกล้อเหมือนกันเลยคาบูต้าเห็นแต่เล็กๆ